โอเคครับสำหรับเวนตินะฮะก่อนอื่นเลยเวนติเน้นโจมตีชำนาญธาตุฟื้นฟูครับ3 off อัตราคิแรงคิมีติดบ้างเล็กน้อยนะฮะธนูใส่ธนู Sacrificial เพื่อที่ว่ามันจะได้เรียกลมได้2รอบนะฮะ artifact เน้นลม4ชิ้นนะฮะมาดู off กันดีกว่าเริ่มต้นนะฮะอันแรกไม่ผ่านครับ ถามว่าอันแรกได้ไหมได้นะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะครับแนะนำใส่ชำนาญธาตุฟื้นฟูนะครับแล้วก็โจมตีด้วย ขนนกนะฮะสวยครับแต่ถ้าเกิดไปอยู่กับตัวพวกเซียวหรือตัวละครอายาโตะ หรืออิโตะหรืออะไรโตโตะหรือ ตัวอย่างอื่นที่เป็น damage จะคุ้มค่ากว่าครับแต่ว่าใส่ได้ไหมได้ครับ นาฬิกาชำนาญธาตุนะฮะฟื้นฟูผ่านครับ ถ้วยโบนัสลมนะฮะอันนี้ไปใส่กับเซียวเฮโซให้กับตัวอะไรไมโลตัวธาตุลมอะไรเงี้ยได้หมดเลยฮะ แต่ว่าสำหรับตัวเวนติไม่ค่อยเหมาะนะฮะถ้าเกิดเป็นผมแนะนำผมจะแนะนำใส่ชำนาญธาตุนะครับก็จะ off ชำนาญแกชำนาญธาตุถ้วยชำนาญธาตุหัวชำนาญธาตุไปเลยนะครับเวนติ คือคิไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณดันคิแสดงว่าคุณอยากจะเล่น skill ธาตุให้มันแรงๆแต่ skill ธาตุคุณ up แค่5เองอะนะครับ เพราะงั้นแนะนำว่าให้ใส่เป็นโจมตี ฟื้นฟูชำนาญธาตุนะฮะ เวนติถึงจะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะแนะนำสรุปก็คือเปลี่ยนยกเซตเหมือนกันฮะ